สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับลุงเปียป้านุชนะคะ วันนี้เราสองคนเปลี่ยนบรรยากาศค่ะทำอาหารกลางวันอยู่ริมแม่น้ำนามอยริเวอร์นะคะ ไปค่ะเพื่อนๆ เราไปช่วยลุงเปียเตรียมอาหารกันดีกว่าค่ะ มาดูค่ะว่าลุงเปียจะผัดข้าวผัดอร่อยหรือไม่อร่อยตามมาเลยนะคะเพื่อนๆทุกคน Let's go.
ก็ต้อง ต้องอะไร
ลุงเปียต้มผักแล้วค่ะ ลุงเปียจะทำอาหารกลางวันนะคะ ผัดข้าวผัดค่ะ รอลุงเปียเตรียมของเราก็ดูวิวธรรมชาติสวยๆไปก่อนนะคะ เห็น
ก่อนทำอาหาร ย้ายป้าเช็ดมือก่อน
อ่า เพื่อความอนามัยค่ะ
ไม่ได้ว่าโฆษณาของนะ
ความสะอา ด จ้ะ แล้วที่เห็นเนินไกลๆนั้นนะคะ น้ำเวลาหน้าน้ำเนี่ย น้ำจะขึ้นสูงท่วมหมดเลยนะคะ แถวเนี้ย แต่ช่วงนี้ฝนไม่ตกแล้วค่ะ น้ำมันก็จะหน่อยเดียว เห็นไหมคะ เหลือแค่นี้แล้วค่ะ แต่ถ้าหน้าน้ำเนี่ย แถวเนี้ยน้ำท่วมหมดเลยนะคะ แถบนี้ทั้งแถบค่ะ น้ำท่วมค่ะ อ้าว ดูวิวไปก่อนเลยนะคะ
ดอกไม้
ดูวิวไปก่อนเลยค่ะ รอลุงเปียผัดนะคะ
ดอกไม้ตายแล้วเหรอ ไม่พอ
ถ่ายแล้วค่ะ
ไม่กระจายรอบๆดอกไม้ก็มีข้างหลังใช่ไหม
ระหว่างรอเชฟเตรียมอาหารนะคะ เราก็ชมธรรมชาติไปพลางๆ เห็นไหมคะ ช่วงหน้าน้ำ น้ำท่วม ต้นไม้ล้มนะคะ นู้นขวางอยู่ไกลๆนั่นค่ะ ต้นไม้ล้มระเนระนาดหมดเลย เพราะปีที่แล้วน้ำท่วมค่ะ แถบนี้ทั้งแถบ มาแล้วค่ะ สัญญาณ <laughs> นี่นะคะ สัญญาณลุงเปียค่ะ
ข้าวผัดมือนี้ตอนเที่ยงข้าวผัดมากินกันนะเออ
นี่ลุงเปียลงมือแล้วค่ะ เอามาดูข้าวผัดลุงเปียกัน อ่า ลุงเปียเตรียมละ
แม่ว่าพอบ้างไหม
อ๋อ happy ค่ะ happy time จ้ะ ดูลุงเปียผัด โอ้ อันนี้เราใช้น้ำมัน olive นะคะ เพื่อสุขภาพค่ะ ดูเชฟเราผัดแล้วก็ดูธรรมชาติไปพลางๆอ้าวตั้งกล้องไว้นี่เลย อื้อหือลีลา
ใส่ลูกชิ้นก่อน ลูกชิ้นก่อน มันยังไม่ร้อน ใส่เยอะไปหน่อยมันมันยังไม่ร้อน นี่ชิ้นเริ่ม
อืม ลมแรงต้องใช้เวลาเชฟบอก
ใช้เวลา นี่พริกน้ำปลามะนาวแตงฟ้า
พร้อมเห็นไหมคะเครื่องปรุง พริกมะนาวแตงกวาต้นหอมไข่
ชอบ
ทุกอย่างพร้อมค่ะแตงด้วยนี่
ครับ
เอาค่ะ ระหว่างรอ
หิวแล้ว
อืม อืม ร้อยจังหู้แล
โอ้ยอะไรยังไม่ได้กินเลย
เห็นก็รู้แล้วค่ะว่าร้อยจังหู
ใส่หมดเลยข้าวผัด ข้าวผัด ต้อง อย่างนี้ก็เรียกเป็นข้าวผัด เพราะเราแช่ตู้เย็นไว้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าข้าวผัดเนี่ยถ้าแช่เย็นไว้แล้วผัดออกมาจะสวย จะสวยงามส่วนมากร้านต่างๆเวลาเขาผัดข้าวผัดเขาก็จะเอาข้าวเย็น เอาไปแช่ไว้ก่อนให้มันแข็ง และเม็ดผัดออกมามันจะสวย
แล้วทำไมวันนี้เราไม่
เขาบอกนะคะเขาบอก
ไม่ใช่เรา
อืม
แต่นี่เราอยากกินเพราะเก้า
ใช่
เพราะเก้าเราซื้อเราหุงมาเราใส่ตู้เย็นไว้ อยากกินข้าวผัด ถูกไหม
ถูกต้อง ถูกต้อง
อร่อยไม่อร่อยไม่รู้นะเราว่ากันนะ
ไม่พื้
ใส่ตัวสโนปีลงไป
อืม
ที่ก้ามันจะเด่นให้นกให้ตานกด้วย
นี่ ดูวิวแล้วก็ดูคนผัดไปด้วยอ่า
อย่าดูคนปัดก็ดูบ่อยเบื่อที่หน้า
ดูคนผัดไปด้วย เป็นทั้งคนทำอาหารคนขับรถ
อันนี้
อันนี้ใส่
กันนอง กันนอง
ใส่มากอร่อยมาก ใส่น้อยอร่อยน้อย
กันนอง
ใช่
ใส่ลงไปอ่ะ
ใส่ลงไปใครไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร
ปั๊บจุ๊บ
แต่เราชอบเราใส่อร่อยค่ะ
แต่ไม่ใช่ชูรส
ไม่
แต่คิดว่า อันนี้มาทำมาจากชูรสเหมือนกันเราไม่รู้นะ
อืม
แต่คือ
อ่าดูเกือบแล้วยังยัง
เกือบ มัน เสร็จแล้ว คั่วไป โอ้ยปิดปิด โอ้ยปิดปิด ผิดกระทะคิดว่ากระทะอยู่
แล้วก็ใส่ special sauce ลงไปเลยค่ะ โอ้น่าจะอร่อยดีเนาะ บรรยากาศก็ดี บรรยากาศรอบๆ
ตอนนี้ลมลมแรง
แต่ว่าลมแรงนิดหนึ่งไม่เป็นไรค่ะ บรรยากาศดีมากเลย เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ ข้าวผัดลุงเปียนะคะ ดูหน้าตาน่าทานค่ะ ไหมคะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันค่ะ ลุงเปียทำเสร็จแล้ว อ่ะลุงเปียเช็ดมือทานได้เลย
ตอนกินข้าว
อืม
เจ็ดมือไอ้สะอาด ผ้าอย่างนี้ที่เธอไว้ คนอนามัยอนามัย น้ำก็มีแต่ไม่ล้างเอานี่ดีว่า พอเด็กๆเนี่ยไปจ่ายตัวนี้ ครับ กลับมากินข้าวด้วยกัน มา ปิกน้ำปลามะนาว แตงฟ้าต้นหอมมามากินด้วยกันครับแล้วก็ ไม่ก็
อร่อยไหม
ยังไม่ได้กินท
เก่งๆเอากินเลย
ี เคยกินแล้วเดี๋ยวจะบอก ร้อยไม่ร้อยนี่เรามาเดียวนะ โอน แตงฟ้า ข้าวกันต้นหอม แล้วต้นหอมของก็ได้ อืม ร้อย ร้อยร้อยร้อยจริงๆ พอเรามาเตี๋ยว อาหารไม่มีใคร เรากินแบบนี้ แต่ร้อยร้อยจริงๆ
โอเค
แต่คนไม่ได้มากินก็ไม่รู้แต่คิดว่าร้อยเรายังได้กินข้าวผัด อืมอร่อยขอโทษนะโชเล่เรียนแบบคนตายด้วยกัน
โอเคค่ะ